ข้อนี้นะครับ ขั้นแรกเนี่ย หนูต้องหา range ของฟังก์ชัน f ให้ได้ นะครับ ซึ่งกราฟ f เนี่ย มองด้วยตาเปล่าน่าจะรู้ว่าเป็นกราฟอะไร พาราโบลาครับ y เท่ากับนะลบ x กำลังสองบวกห้า นะ หนูเขียนเทียบกับสมการมาตรฐานก็ได้ นะ สมการมาตรฐานพาราโบลาแบบม สาม เลย a เปิดวงเล็บ x ลบ h กำลังสองบวก k นะครับ เพราะฉะนั้นจุดยอดหรือจุด เอช เค ก็อยู่ที่พิกัด ศูนย์ ห้า นะ a เป็นลบหนึ่ง คงจำได้เนาะ a บวกโค้งหงาย a ลบโค้งคว่ำ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครับก็เป็นรูปนี้ ทันไหมครับ นะ range คือ projection ของกราฟบนแกน y นะครับ หนูก็ฉายแสงเข้าแกน y นะ แล้วอ่านค่า y จากล่างขึ้นบน นี่คือนิยามเลยนะครับของ range y possible ค่า y ทั้งหมดที่เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นนะครับ หนูก็จะเห็นว่า range ของฟังก์ชันเนี่ย เอาตรงไหนดีเนี่ย ตรงนี้ก็ได้ ก็จะเป็นลบ infinity ถึงปิดห้า ทันไหมครับ เพราะค่า y มันไล่มาจากข้างล่าง จนมาสูงสุดที่ y เป็นเลขห้า เพราะฉะนั้นเงื่อนไขของ gx เนี่ย พี่หนึ่งขออนุญาตเปลี่ยนใหม่นิดนึง นะครับ เงื่อนไขนี้ก็ต้องกลายเป็น x มีค่าน้อยกว่าเท่ากับห้า ส่วนเงื่อนไขล่างครับ x ต้องไม่เป็นสมาชิกของ range f อันนี้ก็เป็น x มากกว่าห้า เอาละ ถ้าได้ range f นี่ นะ ถือว่าผ่านไปละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของข้อนี้ เริ่มครับ โจทย์ได้หา fog อะไรลูก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อุ้ย fog หก ลบ gof สาม fog หก ก็ f ของ g หก ลบ g ของ f สาม g หก นะครับ เนื่องจากเลขหกมากกว่าห้า อยู่เงื่อนไขล่าง g หก ก็แทนด้วยหนึ่งเลย แต่ f สาม หนูต้องไปดูฟังก์ชัน fx นะครับ f สาม ก็เป็นห้าลบสามกำลังสอง ห้าลบเก้าได้ลบสี่ ลบสี่อยู่เงื่อนไขไหน อ๋อ เดี๋ยวกันนะ พี่หนึ่งสังหารนี่ก่อนดีกว่า จัดจัดการ อุ้ย พี่หนึ่งขออนุญาตจัดการ เอฟ หนึ่ง ให้มันเรียบร้อยก่อน นะ f หนึ่งก็เป็น ห้าลบหนึ่งกำลังสอง นะ อันนี้ได้ลบสี่ ห้าลบหนึ่งก็เหลือสี่ นะ สี่ลบ g ลบสี่ g ลบสี่ลบสี่อยู่เงื่อนไขบน นะ ก็กลายเป็น f ของลบสี่บวกหนึ่ง ก็กลายเป็น f ลบสาม ไปต่อครับ f ลบสามนะ ก็แทนลงใน fx ก็เป็นห้าลบด้วยลบสามกำลังสอง ก็เป็นห้าลบเก้า ห้าลบเก้าก็ได้ลบสี่นะครับ ลบลบเป็นบวก ก็ตอบแปดนั่นเอง พอได้ไหม ไอตอนหลังไม่ยากนะครับ ยากตรงหาเลนส์ f นะ ถ้าใครไปใช้วิธีการจัดรูป ก็คือไม่เคยฝึกวิธีการหาโดเมนและเลนส์จากกราฟนะ พี่บอกเลยว่าเหนื่อยนะครับ เบสิกขั้นพื้นฐานเลยของการหาโดเมนและเลนส์นะครับ น้องทุกคนควรจะต้องทำเป็น คือการหาโดเมนและเลนส์จากกราฟนะครับ ฝากเอาไว้ เอาผ่านไปข้อที่ สามสิบเก้า